เสียงโง่ครับพี่น้อง
เป็นอะไรมือนี่นะ
โอ้ยเฮ็ดแบบโง่ๆครับพี่น้อง
เหตุแบบโง่ๆคุดนี่อะไรจะเกิดขึ้น
ครับพี่น้อง
สูตรนี่
ตัวนี้เฮ็ดใบจักฮู้นี่นะเฮ็ดง่ายๆครับผม
เฮ็ดให้เฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งเพื่อความเข้าใจเนาะ สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ สิพา เอฟ ซี ไปขุดจิตรอนะครับเนาะเดือนแปดแหละสิเข้าพรรษาแหละ จิตรอก็กำลังเป็นหางครับกำลังเหมาะเนาะครับสิไป หาเบิ่งจัก สิบยี่สิบตัวนะครับ อยู่น้ำบะน้ำนาเฮานี่แหละมื้อนี้พอดีฝนบ่ตกนะครับเห็นขวยมันอยู่บ่ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้ำกันครับ เอฟ ซี ปะ นานี่มันเป็นนาฝน เอฟ ซี เราต้องมีตัวช่วย มันเฉียดจังใดมาสั่นลังคนว่ามันเฉียดจังใดบ่ครับมือนี่สิพาไปเบิ่ง ไป
ตักหูหยังพี่น้องเอ้ย
นี่ วิธีการนะครับ เอฟ ซี นี่ แต่งหูดีๆเด้อให้มันมีอันไว้พร้อม ทางนี้โทเทน้ำลงน้ำมาเทลงมาดิ วิธีการ เผาบัดนี้เฮา
อืมน้ำอยู่หูไก่เบิ่ง มันใกล้ มันก็ลงเลย
นี่ เอฟ ซี นี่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 เราไม่ต้องขุดเด้อ นี่
นี่มีหัวนี่นะ
แต่ยาบางหูนั่นดูบ่นี่มีบ่มีบ่
นี่ หูไหน
นี่ เด้เห็นอีกแล้วหูนั่นน่ะ
เออหูนี่มันก็ขึ้นมาเลย เอฟ ซี นี่มันขึ้นมาอยู่ข้างๆหูนี่นี่นี่
นี่ตัวนี้ก็ขึ้นเลยเด้อนี่
นี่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 ฮะ
เออ
นี่มานี่
ขึ้นแล้วบาดนี้ขึ้นเอายามา
นี่เลยมาไม่พอนี่
นี่แล้วก็เอา ขึ้นแล้ว เอฟ ซี
ยามาปันไส้เนาะเฮ้ย
เออจับโอ้ลงไปเลยไปเลยนะ
บ่ได้แล้วเจ้าบ่จะไหว
เออลงซ้ำ
มัน
เดี๋ยวมันขึ้นมาดอก
มาแล้วใช่ขึ้นนี่ดอกเอาจังหน่อย
นี่ นะขึ้นมาตีรถวับนี่ เห็นบอกว่าต้องคุดให้ยาก
นี่นี่เอาน้ำมาใส่ตัวนี้เด้อ
เออเดี๋ยว มาแล้วอู้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอ้ยเบิ่งไง เป็นสปีกแล้ว เอฟ ซี
ได้สองตัวก็เผา
ลงน้ำลงบนไหนตัวนี้โอ้ น้ำมาน้ำมา เอาเว้ยเอามาทำพี่ไว้ข้าวชิวา เอาลงครับ ปล่อยมัน อย่ามัน นี่ครับสูตรนี่นะคือมันเป็นลักษณะที่ว่า อัน คันเทหน้าเข้านี่ขั้นเข้าไปจะสี่มันที่ขาดเลย คันหน้าไงอยู่แต่ว่า ต้องเห็ดไว้ครับมันจังสี มี อ่าคันหน้าจะสีบขาด เนาะมันที่เอาน้ำคันหน้านี่ก็ใส่กับคุดกันเลิกอยู่ ต้องใช้วิธีกรอกน้ำ นะครับ ไปเรื่อยๆออกบ่ฮู้นั่นนะ
บ่ออกตัวนี้
ไม่ออก ไม่ออกก็ปล่อยไว้ก่อน ยามาใส่นี่ครับ เอฟ ซี อ่าตัวนี้ก็มาแล้วมางานตัวนี้ก็มาแล้ว
มาเอาได้ไหมมาเอาแม่เอาแม่นายมาแม่มันสิลงนี่
มาแล้วตัวนี้ก็มาแล้ว
นี่
เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นเลยเจ๊จะเอาหัวจะรอเลย
นี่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 เอาตัวก่อน
เออ ฮันน่ะ
กูบอกมึงไว้ไว้เคย
เดี๋ยวนี้คือการเดียน้ำคือนี่นี่
ขึ้นแล้วบ่
ขึ้นอยู่แต่ว่าต้องให้น้ำมันน้ำ
อืด เอาเลย หน้าฝนเขาต้องเห็นจังซี่เด้ ฝนจังหน่อยนี่มันสิเห็นหูแป๋วนะครับอันนี้มันสิเห็นหูแป๋วคือหมายถึงว่ามันมันก็หูจักอยู่ว่า อันเดือนเก้าเดือนสิบนี่ ฝนมันจะเยอะ เพราะฝนมันเยอะมันก็เช็ดอันรูหนีน้ำเออ
มันอยากขึ้นมันได้นานขึ้นเลยนะมัน
มีหูแป๋วได้ตั้งเถื่อ
โอ้ น้ำตกมัน
บ่เอาแล้วขึ้นบ่เอาขึ้นแล้วบ่เอามัน
สี่อันนี้เก็บผักแหวนเสียเว้ย อ๋อโต
เก็บผักแวนมากินกับก่อน
ฮะ
เก็บแวนมากินกับก่อน
อันนั้นนั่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 น โอ้เขาท่า
นี่แต่ยอดมันเต็มๆเลยนะ
มีแต่ยอดเนาะ
โอ้ เอาก็เบิ่งทางมันก่อน
เออเบิ่งท่ามันก่อนได้
ใครคือใครใครเขียดจะมีเนาะ
แค่เขียนน้อย เบิ่งทางมันเด้อครับ เอฟ ซี มีดึงเง้าหลายเอาจักสั่นๆเนี่ยโอ้
บ่
นี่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 โอ้โห
ยอดมันยาวเนาะ
คักขนาดเนาะกินกับแกงน้ำใหม่บ่เว้ย
กินกับแกงใหม่นะ
เออฮะ
มันขาดได้กันหมดเลย
ลักษณะมันสิออกมาในห้องให้น่ายแหละครับเป็นยอดใหม่ลักษณะเดียวคล้ายๆผักบุ้งเฮาเนาะ
แม่น
คักได้ นี่ โอ้คักกว่า อือหือ
ล้างน้ำพร้อมก็ได้
ล่างจ้วจ้วนั่นไหมเออนี่
ที่ที่เขาเก็บสมัยก่อนได้
อืม
นี่แหละเนาะ
แม่นให้ดี นี่ครับซีโอ้ยผักแว่น
เอาเมื่อกินให้กิน
เออ นี่ครับซีพี่เพื่อได้เพิ่นมาขึ้นอยู่เห็นบ่ครับพี่พี่ พี่หางผมผมวงไว้นี่ ขึ้นมาแล้วครับแต่เฮาบ่เห็น เห็นว่า มาหยอดน้ำจิตหล่อโอ้ย
คักเนาะ
จากโผยพาวาจากโผยพาธรรม
คักเนาะเฮ้ย
พี่พี่โตพุ่นนะขึ้นมาแล้วนะเห็นบ่ ลิบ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 อยู่ อ่า เอามาป่นให้อีแม่ ขึ้นแล้ว เอฟ ซี ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว นี่เอามาใส่คุ หลายตื่นได้ แป๊บเดียว
ปวดหักแล้ว
นี่
โอ้แล้วเมื่อคือว่าน้ำหยอดแล้วเนาะ
นี่ครับตัวนี้ ฮึบนี่ โอ้สบายได้อีกแล้ว
โอ้ตัวนี้ผมหูอย่างยาวเลย เดี๋ยวตัวเราออกมา
เอามาก็ลองมา อุ้ย ปับ นี่ตัวใหญ่ โอ้เว้ยตัวใหญ่ฮะ ดูนะ
ได้การเว้ย แจ๋ว
โอ้ไปเลยไป
โอ้โหมันหลายติดกันแล้วเคยกูหาบ่เห็นเลย
หูมันหลายวันนี้
จักโตได้หูแท้หูปลอมหมดเลย เสียงโง่ครับพี่น้อง
เป็นอะไรมือนี่นะ
โอ้ยเฮ็ดแบบโง่ๆครับพี่น้อง
เหตุแบบโง่ๆในความในความเป็นจริงมันบริโง่ด้วยครับเด้อเบิ่งไงถ้าเฮาคุดนี่อะไรจะเกิดขึ้น
ครับพี่น้อง
สูตรนี่
ตัวนี้เฮ็ดใบจากหูนี่นะเฮ็ดง่ายๆครับผม
เฮ็ดให้เฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งเพื่อความเข้าใจเนาะ เออเอาอันดับแรก
นี่ครับ
เสาะหาหูมัน
เห็นหูเลยพี่น้อง
เห็นหูแล้วเห็นหูแล้วนี่
นี่ครับ เสียงงูจะพาเฮ็ด
อืม ตักงาบใส่บานนี่บ่นี่ไหม อือหือพูด
เด้อพี่น้องเด้อ
น้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่
อืมอืมอืม หน้าฝน จ
ตอกืใส่หลายๆนี่นี่
ด รอบ่บ่นี่
รอเดี๋ยวผ้าบ่ต้องใจเย็นเอาหูไม้ท่า
เอาหูไม้ท่าเอ
ท่าครับพี่น้องเออ
อถ้ามันขึ้นมามันจะอยู่นี่ครับเขาเปิดหูไม้ท่า
นี่ครับพี่น้อง
โอ้หน่อโอ้ยหูจิโร่หูใหญ่ตัวใหญ่ได้นั่น
หูใหญ่ถ่าได้พี่น้องเอ้ย
อืมตัวใหญ่หูใหญ่หูใหญ่บื้อ
เมื่อยก็บ่เมื่อย อืม
ม่วน
น้องเอ้ย
อืมพี่น้องเออเซียนงูพาเห็ด นี่แหละ
ไป
ฮ่าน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 
ฮ่านขึ้นฮอดละมือเชียงงูไว้ขึ้นฮอดละมือเลยพี่น้องเอ้ย้
โอ ยมันโง่เฮง
โอ้ยบ่อยากกินปานใดครับ นี่นะ บ่อยากกินปานใดต่อไปยามันโง่โอ้ย เยี่ยม
เอาอีกแล้วครับพี่เอาอีกแล้ว เซียนงูพาทำ
เมื่อยก็เมื่อย
คือจุดประสงค์ก็คือต้องให้มันผ่านหูเปียวก่อนเด้
แม่นแม่นแม่น
เออคันบ่ผ่านเปียวมันจะขึ้นไปนี้เปียวเนาะ
ขึ้นไปนี่จีเปียวครับพี่น้อง รอ
คนพุทธน่ะจะเห็นว่าผู้แป๋วน่าจะเห็นผู้แป๋ว
อืม หูเปียวกับหมายความอย่าง เอฟ ซี น่าจะหูเนาะ เอฟ ซี อีสานน่ะ
โอ้ยกูอยากเสียกูเอามาขัวเนี่ยวิ่งกำเอียดแล้ว
อันนี้งับ งับงับพ่อเลยว่าที่ เอฟ ซี เบิ่งในพ่อเลย พ่อเลย ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ รวมๆสี่สิบนาทีนะครับเนาะในการทำหาไอ้จิตหล่อมานี่โดยอาศัย เซียนโง่ด้วยครับเด้อ วิธีการหาสัตว์หาหยันแล้วสีฉลาดเด้เซียนโง่ผู้นี้นะเบิ่งครับเบิ่ง ก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ประมาณ สามสิบตัวก็พอแล้วเนาะครับเนาะยอมอยู่ยอมกินสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ